สู่ part ที่สองของ The Sims ดี แอล ซี Star Wars โอเคครับ ผม search Millennium Falcon ไปแล้วนะ เจออะไรมาเปล่าเนี่ย เฮ้ย เจอแท็บเล็ตว่ะ ไอพวกนี้มันเอาไปทำอะไรวะเนาะ เราไม่สามารถเอาไปขายได้ใช่ไหม แล้วก็ตอนนี้ดึกแล้วครับ ผมยังหาที่นอนของพื้นที่นี้ไม่เจอเลยไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปอีกพื้นที่หนึ่งครับ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของฝ่ายต่อต้านนั่นเอง อยากเจอเจ้าหญิงเลอา ไม่รู้มีหรือเปล่านะ หรือเลก็ได้เนาะ อยากเจอเลไง โอเค งั้นเราเดินทางกันก่อนดีกว่าครับผม ยานผมยังอยู่ตรงนี้นะ นี่ จอดอย่างสวยงามไม่มีปัญหา ขอเดินทางไปอีกพื้นที่หนึ่งก่อนครับ เผื่อเจอที่นอนเนาะไม่ใช่อะไร เนี่ยเขาง่วงนอนแล้วครับ ไม่ไหวแล้ว ต้องหาที่นอนโดยเร่งด่วนนะ ใน part เนี้ย จัดไป สู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์กันดีกว่า โอเคมาถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์แล้วครับ เฮ้ยดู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 เจอคนละหนึ่งคนง่วงนอนอ่ะหนูอ่ะ นี่ไงกลุ่มต่อต้านครับ เราสามารถถามได้นั่นแหละ หา information ซึ่งตอนนี้ภารกิจของผมถึงไหนแล้ววะเนี่ยชึบ ขายประมาณสามครับสำหรับกลุ่มต่อต้านนะ First Order อีกสองแล้วก็พวกไอ้นี่ครับ Pirate อีกสองโอเค เดี๋ยวนะ เชด หมูปะเฮ้ย โคตรเท่ อย่างแจม ที เจ็ดสิบ ว่ะ มีใครซ่อมอยู่เปล่าวะเนี่ย เราสามารถ search หาของได้แหละครับ แล้วก็นี่ไง กลุ่มต่อต้านของเรา โอเค ขอถามก่อนชึบ เราต้องถามทั้งหมดสามรอบนะ ต่อหนึ่งกลุ่มไงถึงจะผ่าน นี่ไงตัวอย่างใช่ไหมคนเนี้ย ที่เขาเดินมาในเมืองอะเนาะโคตรเท่ ชุดอย่างเท่เลยอะอยากได้อะชุดเนี้ย ดูดิ ผมจะหาเลนะ ไม่รู้เลเขาจะมาหรือเปล่า มีวิทยุสื่อสารด้วยนะเห็นปะ โคตรแจ่ม แล้วก็มีเต็นท์ครับ เราสามารถนอนได้นี่ไง โอเค wake up ปลุกคนอื่นเขาขึ้นมานาย ใช่เรื่องวะเนี่ย แล้วก็ search เหมือนเดิม ผมไม่เจอเลครับเนี่ย เลเขาอยู่ที่อื่นหรือเปล่าเนาะ พื้นที่ก็จะประมาณเนี้ย มีเต็นท์ให้เราพัก คือถ้าเราเลือกกลุ่มอะครับ จะไปเป็นกลุ่มต่อต้านก็มาพักที่นี่เนาะ แล้วก็ถ้าอยากจะเป็น First Order ก็จะไปอีกที่หนึ่งได้ไงทำนองนี้ น่าจะมีที่พักให้ทั้งสองที่แหละ เดี๋ยว part หน้าครับ ค่อยไป First Order นะ ไปขโมยของกันใน First Order น่าจะแจ่ม โอเค คุยนี้ผ่านก่อนครับ อ่ะฮะ เฮ้โคตรแจ่มเลยมีวิทยุด้วย อันนี้คืออะไรวะ สามารถ search ของได้เหรอ โอเค ลองดูดิ อีกรอบหนึ่งก็ผมก็ผ่านแล้วไอ้ตัวนี้ โอเค แล้วก็ปณิธานของเราครับประมาณนี้ นี่ไง ถามให้ครบไปแหละ แล้วก็เหมือนกับ visit พื้นที่ให้ครบเท่านั้นเองก็จะผ่านแล้ว ผมยังขายนั่นอยู่ครับ แก๊ง First Order ยังไม่ได้เข้าไป น่าจะเจอไอ้นั่นเนาะ ไคโลอะไคโลเขาจะอยู่ปะวะ ชุดน่าจะเท่ไปขโมยชุดไคโลเล่นดีกว่าน่าจะแจ่ม โอเคผมเจออะไรมาไม่รู้ครับ มันมีแต่ของที่ผมไม่รู้จักเนาะ เราต้องเอาไปให้ช่างตีราคาแหละผมว่า ไอ้นี่แก๊งรีเซสเซนครับโอเค เหมือนกันนั่นแหละ Ask about เหมือนกันโอเคเดี๋ยวนะ ผมถามเรื่องไอ้นี่อีกรอบนึงก็ผ่านแล้วชึบ หาของอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย หนูเลโอน่าผมว่าอยากได้ของมาใช้งานนะ หรือเอาไปทำ lightsaber เนาะน่าจะแจ่ม แต่เราต้องไปฝึก lightsaber กับเลด้วยใช่ไหมเนี่ยเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ โยดาแถวนี้ป่าวะเนี่ย ไม่มีอะ ไม่น่าจะมีโยดานะใน ดี แอล ซี เนี้ย หรือเราต้องเหมือนกับปลดล็อกไปเรื่อยๆวะเนาะอาจจะเจอก็ได้โยดา เขาอาจจะอยู่ในถ้ำนี่ไงมีถ้ำลับว่ะ เข้าไปหาโยดาได้ป่าวะเนี่ยเฮ้ย เข้าไปสำรวจในถ้ำได้โอเคขอสำรวจก่อนครับเดี๋ยวค่อยออกมานอนกัน อยากเจอโยดาไม่ใช่อะไร น่าจะเจอโยดาได้อยู่นะ ความลับเยอะอยู่ครับเกมนี้ แจ่มๆเลย แต่เลผมยังไม่เห็น เนี่ยยังไม่เห็นเลครับ เขาไม่ได้อยู่แถวนี้นะ โอเคขอเข้าถ้ำก่อนครับและเดี๋ยวผมมานอนแล้วเพราะตอนนี้มันมืดแล้วไงโอ้โหโคตรกว้างเลยพื้นที่ ดูดิ อย่างใหญ่ ทำให้มันใหญ่อย่างเงี้ยทุกภาคอ่ะผมว่าก็ดีแล้วเนี่ยไม่ยอมทำนายเนี่ยลงบ้านได้โคตรเยอะเนาะถ้าทำจริงๆอ่ะโอเคสำรวจถ้ำแล้วครับรอดูว่าเราจะได้อะไรใหม่ในถ้ำกัน อาจจะได้โยดากลับมาเดินคู่มาด้วยเนาะ จะแจ่มโคตรๆเลยทีเดียวอะ ระหว่างสำรวจถ้ำเฮ้ยเดี๋ยวนะ เขามาตามหาแม่ของเขาใช่ไหมเนี่ยนี่ไงครับแล้วก็เจอใช่ไหมอ๋อ คือเอาโยดามาเปลี่ยนครับเป็นแม่ของเขาทำนองนี้ไงแล้วแม่ของเขาก็ให้ของมาด้วยหรือเปล่าซ้ำเครดิตแค่เนี้ย ถ้าใช่เรื่องไหมเนี่ยอุตส่าห์มาตามหาแม่สุดเซ็งเลยให้เครดิตมา เนี่ยครับเราได้มาทั้งหมดสามร้อยนะโอ้เยอะอยู่ แม่ให้เงินใช้ครับเขาอยู่ในถ้ำว่ะ The Mother อะ ตอนแรกนึกว่าจะเจอโยดาไม่ใช่เหรอ เจอแม่ตัวเองโอเคมาพร้อมนอนก่อนครับตอนนี้ ไม่ไหวแล้วง่วงนอน ตอนนี้อยากเจอเลมากเลยอ่ะฮะของก็ไม่ได้อะไรใหม่ครับนี่ไงเหมือนเดิมเดี๋ยวของพวกนี้เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ามันต้องใช้งานยังไงไงเราต้องไปแลกเครดิตที่ไหนทำนองเนี้ย แต่มันก็สามารถขายได้โอ้โหโคตรแพง ไอเนี้ยสองร้อยกว่าเลยเหรอ โหสุดยอด ผมขายพวกนี้ซื้อ lightsaber ได้เลยเนี่ย แจ่มๆเลยอะ โอเค ตอนนี้ก็ขอนอนก่อนครับและเดี๋ยวตื่นนอน เราเอาของไปขายเพื่อเตรียมพร้อมทำ lightsaber กันนะ น่าจะแจ่มเคิร์ด สวยตื่นนอนแล้วครับปวดห้องน้ำด้วย มีห้องน้ำไม่เข้าไหมวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เราต้องไปเข้าห้องน้ำในป่าใช่ไหม มันไม่น่าจะมีห้องน้ำให้เราเข้าหรือเปล่าเฮ้ยแล้วเขามาทำอะไรกันตรงนี้วะ พวกนาย มายืนทำอะไรกันเนี่ย เราต้องหาพวกต้นมงต้นไม้ครับเข้าห้องน้ำก่อนนะตอนนี้ไม่ไหวแล้ว นี่ไงครับเขาน่าจะเดินไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า อ๋อ freshen up ก็คือการอาบน้ำกับเข้าห้องน้ำเลยโอเค เขาเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ <laughs> ผมงงโคตรอะ หาของต่อ แล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันครับในเมืองนะ ผมไม่เจอเลครับเลไม่น่าจะมาตอนนี้อะ โคตรไกลเลยดิดูดิห้องน้ำอะ <laughs> ต้องเดินมานู่นน่ะ สุดยอดมากอะไอพวกนี้เสิร์ชได้ไหมได้ด้วย หาของไปอย่างนี้น่าจะแจ่มโอเคขอเข้าห้องน้ำก่อนครับตอนนี้ต้องรีบเลยหนูอะ ไม่ไหวแล้วแสงก็ทำสวยดีอะเนาะดูดิ แสงมันเนียนมากเลยอะโคตรแจ่ม เหมือนที่ผมบอกแหละครับเหมือนเราเล่นเกมอื่นอยู่อะไม่ได้เล่นในนี่เลย The Sims อะภาพมันสวยขึ้นเยอะเลย โคตรแจ่ม โอเคครับเรียบร้อย Research X-Wing เรียบร้อยครับได้ของมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเข้าเมืองก่อนครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วหิวข้าวแล้วก็ไอ้พวกเนี้ยเนี่ยเรายังไม่สามารถปลดล็อกได้นะ เราต้องมีผู้ช่วยเราก่อนครับเพราะฉะนั้นโอ้โหมันยาวมากเลยอะเนาะเราเล่นได้เพลินๆครับเราต้องหาผู้ช่วยเราก่อนไงถึงจะสามารถเปิดไอ้พวกเชฟพวกนี้ได้ครับ เดี๋ยวผมหาวิธีก่อนนะตอนนี้เราเข้าเมืองกันก่อนครับไม่ไหวแล้วหิวข้าวอย่างแรง ยานผมอยู่ไหนวะเนี่ยหายานตัวเองไม่เจอ สุดเศร้าใจอะ โอเคขอกินข้าวก่อนนายไม่ไหวแล้วหิวอย่างแรงเอานี้เลยครับสิบห้า ผมว่าเราน่าจะเก็บไว้กินได้นั่นแหละเนาะเฮ้ยชุดนี้เท่อะดูดิ เหมือนไพเรตเลยอะ แต่ผมยังไม่ปลดล็อกไม่ได้ไงเราต้องผ่านไอ้พวกนี้ก่อนครับเนี่ยใกล้ผ่านแล้วเนี่ยโอเคงั้นให้ผมเข้าบาร์เลยครับเอาไว้ตรงนี้ให้ผ่านกันดีกว่าเนาะ คุยสองรอบอะก็ผ่านแล้วนี่ไงเขาวิ่งไปบาร์แล้ว เฮ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือจานไปด้วยนะพื้นที่มันกว้างมากครับผมชอบอะ มันเดินเล่นได้เยอะดีไงเนาะก็สุดยอดเลย ถ้าเขาใส่ตัวละครตัวอื่นอย่างเงี้ยเข้ามาเยอะๆน่าจะแจ่มนะ เพราะว่าเราจะสามารถไอ้นี่ได้ครับ เจอคนเยอะๆในเมืองทำนองนี้ไงแต่เนี้ยคนมันน้อยไปหน่อยครับเนี่ยเห็นปะ ถ้าคนมันเยอะกว่านี้มันจะดูดีมากเลยเมืองเนี้ย โอเคตอนนี้เราก็คุยกับคนในเมืองครับหา information เพื่อผ่านตัวนี้ก่อนนะ First order สองรอบใช่ไหม คุยกับคนเก่าได้เปล่าวะเนี่ยลองดูดิ
Bobana.
เดี๋ยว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  วี ดี เจ ด้วย
Depta.
นาย ฮะ ใช่เรื่องวะเนี่ย ไม่คุยหรอกนายอะ
Will.
สุดเซ็ง น่าจะคุยซ้ำได้ครับ โอเคผ่านแล้ว แล้วก็พวก pirate คุยกับคนอื่นบ้าง ที่จริงไอ้นี่มันเป็น pirate อยู่แล้วเนาะนี่ไง เราก็ขอข้อมูลจากมันได้เปล่าวะ โอเค ไม่ต้องคุยกับคนอื่นหรอกครับ เนี่ย เห็นว่าหัวเขาอะเป็น pirate อยู่แล้วไง
Falabalom.
ถามข้อมูลเข้าไปน่าจะผ่าน ได้ต้องเจ็ดร้อยแน่ อ๋อสองร้อยเครดิตนี่หว่า ผมดูผิด สุดเซ็งอ่ะฮะ
Oh, Tinkwell.
มาแล้ว ดูดิ มันทำมุมสวยดีเนาะ เรียบร้อย mission complete First mission นะ ผ่านเรียบร้อย แจม ตอนนี้เราก็ผ่านเรียบร้อยครับ First mission แล้วต่อไปคืออะไร นี่ไงมี mission ให้เราด้วยว่ะ สุดยอด คือถ้าเราเป็นปณิธานตัวเนี้ย
Ah, Soloroy.
เราก็ต้องเล่นประมาณนี้ครับ เป็น Hope หรือ Order นะ เราก็ต้องใช้วิธีนี้ในการเลือก mission ของเราครับ ซึ่ง mission ของผมก็จะเป็นแก๊งนี้ไง เราจะเป็นเหมือนกับไอ้นี่ครับ First Order หรือจะเป็นผู้ต่อต้านนั่นเอง มันจะมี mission ให้เราทำทำนองเนี้ย แต่เราต้องหาคนที่เป็นหัวประมาณนั้นใช่ไหม เนี่ย เราต้องหากลุ่มประมาณนี้ครับ เพื่อหา mission ของเรานั่นเอง ถ้าเป็นคนปกติอ่ะ เขาจะไม่มี mission ให้เราครับ นี่ไง เห็นป่ะ ไม่มี mission แต่ถ้าเป็นในผู้นะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่มันแก๊ง First Order นี่หว่า รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ ดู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 แกล้งมัน แกล้งมัน ไอ้นี่ มันใช่ไหม ว่าไงนายอ่ะ
Sloop.
เดี๋ยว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 ฮะ
Fuma.
Vagino Longa.
มาแกล้งกันในบาร์เนี่ย
Burbo.
มันใช่
Yazif.
ฮะ
<laughs> Bimbus.
เท่โคตรอ่ะ แต่เราก็ขอ mission กับเขาไม่ได้นะ นี่ไง เพราะเขาเป็นแค่ยศของไอ้นี่ First Order ครับ ถ้าเราจะจะขอ mission ก็คือต้องไปขอกับไอ้นี่แหละเนาะ ไคโลอ่ะ ผมว่าน่าจะใช่นะ ต้องหากับหัวหน้ากลุ่มทำนองนี้ไง เพื่อขอ mission กับเขา ถ้าคนอื่นอ่ะ ไม่น่าจะได้ครับ โอเคผมเข้าใจแล้ว แต่ผมก็เจอไอ้เนี่ยอยู่ในผับตลอดนะ นี่ไงไอ้เนี่ย เราก็ขอ mission จากไอ้เนี่ยก่อนก็ได้ทำนองนี้ แล้วก็ไปทำ mission เพื่อหาเงิน โอเค เข้าใจแล้ว เดี๋ยว part หน้าจะเป็น First Mission ของหนูเลโอน่ากันครับ ตอนนี้ผมขอไปดูตรงนี้ก่อน ผมอยากซื้อนั่นไว้ก่อนนะ ไอ้พวกอัญมณีเนาะ แล้วเดี๋ยว lightsaber ค่อยมาจัดการไง เพราะผมต้องการเพื่อนก่อนครับใน part หน้า คู่หูของเรานั่นเอง แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำ mission กันครับ อ่ะฮะ ขอดู lightsaber หน่อยสิ ยังไม่เจอแบบพวกเลพวกอะไรอย่างนี้เลยอะโคตรเซ็ง อยากเจอพวกเลพวกอะไรอย่างนี้ไง โอเคมา ซื้อไว้เลยครับ สี่ร้อยห้าสิบ ชึบ เก็บไว้ก่อนเพื่อทำ lightsaber ของเรา สีฟ้าที่เราต้องการครับ นี่ไง เราต้องเอามาใส่ lightsaber ครับ เพื่อให้มันสามารถใช้งานได้นั่นเอง โอเค ขอหาขออีกสักรอบหนึ่ง part สอง การลุยดินแดนศักดิ์สิทธิ์ พื้นที่ของกลุ่มต่อต้านก็ประมาณนี้ครับ เรายังขาดกลุ่ม First Order อยู่นะ ผมยังไม่ได้พาสำรวจ เดี๋ยว part หน้าจัดการไปสำรวจกัน โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วค่อยมาเจอกันต่อ part หน้ากับ Star Wars ดี แอล ซี ของ The Sims สี่ Millennium Falcon หาแต่ของได้ยัง ยังไม่ได้กับนาย อันนี้น่าจะเป็นกลุ่มของเขาแหละเนาะ เราต้องเข้ากลุ่ม Pirate อะถึงจะสามารถ Explore ได้ไง น่าจะใช่นะครับ วันนี้สวยงาม ไปแล้วครับผม
Rafik. Swabalo.
นาย
Grabaway Bodni. Albaso.
ฮะ ดูหน้าดิ อย่างเท่เลยนายอะสุดยอดมาก